ครับสวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชม พระรูปหล่อลอยองค์หน้าเสือของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระจังหวัดนครปฐมกันนะครับ พระรูปหล่อรุ่นนี้จะสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2530 ครับ เป็นพระกล่องเดิมๆครับของวัดบางพระครับ เป็นพระรูปหล่อเนื้อเงินครับ จะค่อนข้างหายากเลยครับ ในปัจจุบันเนี่ย ที่ Facebook YouTube เนี่ยก็มี กลุ่มคนทำพระปลอมเนี่ยเอามาเล่าเป็นพระแท้เนี่ยก็เยอะครับการเล่นหาเนี่ยก็ให้ระวังอย่างสูงครับ อย่างเช่น เราดูพระสมเด็จเนี่ย ในปัจจุบันเนี่ยคนเขาจะเอาพระปลอมเนี่ยเอามาทำ Facebook YouTube เยอะครับ แล้วก็พระรูปหล่ออีกครับ อย่างเช่น พระรูปหล่อของหลวงพ่อเงินเนี่ยเอาพระปลอมเอามาทำ Facebook YouTube หลอกลวงคนดูเนี่ยก็เยอะครับ การเล่นหาอะไรเนี่ยต้องศึกษากันไปก่อนนะครับ ครับ วันนี้ผมก็เลยนำเอา พระรูปหล่อลอยองค์หน้าเสือของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระปี 2530 เนี่ย ของแท้ๆกล่องเดิมของวัดบางพระเนี่ยเอามา ให้เพื่อนและพี่ๆชาวพี่น้องวัดบางพระเนี่ยชมและศึกษากันไปนะครับ ครับกล่องเดิมครับ พระจากกล่องครับ ครับ ครับด้านหลัง ของตัวกล่องแท้ครับ ให้ดูกล่องยันกล่องแท้ครับ ตัวกล่องเนี่ยก็จะเริ่มแดงหน่อยครับตามกาลเวลาครับ เนื่องจากว่าปีพ.ศ.ลึกครับปี 2530 ครับ สภาพกล่องเดิมครับ ไม่เล่นของปลอมเป็นของแท้ครับอย่างนั้นเลอะเทอะครับ เอาพระสมเด็จปลอมๆเอามาเล่า มาเป็นของแท้เงี้ยเสียเวลาครับ เก็บพระอะไรก็ได้ครับขอให้มันแท้เท่านั้นนะครับ ถ้าเก็บของปลอมเนี่ย1 องค์ 2 องค์ 3 องค์ เก็บปลอมๆเยอะๆเนี่ยจนบ้านตัวเองเนี่ยกลายเป็นบ้านเซียนพระอุปโลกไปครับเสียเวลาครับ เป็นของแท้มีจุดตำหนิไปดีกว่าครับ ให้ลูกให้หลานเก็บ ไปถึงวันหน้าได้ครับ ครับกล่องเดิมครับ ครับ สภาพพระกล่องเดิมครับ เก็บจนลูกจนหลานยังไงมันก็แท้ แท้ไปยันลูกยันหลานยันหลานครับ ถ้าเก็บของปลอมเนี่ย ก็ปลอมยันลูกยันหลานไปครับอุปโลกไปเรื่อยครับ ครับกล่องเดิมครับ เดี๋ยวมาดูของแท้นะครับ ครับสักครู่ครับ ครับเดี๋ยวขอตั้งกล้องก่อนนะครับ ครับรอครู่ครับ ขอตั้งกล้องหน่อยครับ ครับ สภาพเดิมๆแท้ๆที่แกะออกมาจากกล่องครับ ด้านหน้าขององค์พระนะครับ ให้สังเกตตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ก็จะมีร่องหลุมอยู่ ของตัวพระรูปหล่อ รุ่นนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ เป็นร่องหลุมครับ ร่องหลุมครับ แม่พิมพ์เนี่ยก็จะเป็นแม่พิมพ์เดียวกันครับ ของแท้ๆเนี่ยจะต้องเป็นแบบนี้ครับ ดูง่ายๆครับ ครับด้านหน้าขององค์พระครับ ครับด้านข้างขององค์พระครับ ครับ ด้านข้างขององค์พระครับ ด้านหลังขององค์พระครับ ครับเดี๋ยวมาดูกันจะชัดหน่อยครับ ครับ เนี่ยครับร่องหลุมของแม่พิมพ์ตัวบล็อกแท้ครับ ครับก็รอครู่ครับ เนี่ยครับ ชัดว่าไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยครับ ร่องหลุม ร่องหลุมแล้วก็จะมีร่องหลุมตัวบล็อกแท้อยู่นี่ครับ ของแท้จะมีแบบนี้ครับ ไม่แน่ใจว่าจะเห็นชัดไหมครับเพราะมันเป็นเนื้อเงินครับ ครับ ครับองค์ที่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะองค์ที่สองมาให้ดูครับ ครับองค์ที่สองผมนะครับผมมีหลายองค์ครับ ครับองค์ที่สองนะครับก็จะมีร่องหลุมตรงนี้ แล้วก็ร่องหลุมตรงนี้ตรงนี้ครับ ลองดูเองนะครับ ผมมีหลายองค์ครับ ครับเทียบให้ดูครับ เดี๋ยวเราคู่นะครับ ครับ ลองหลุมตรงนี้นะครับลองหลุมตรงนี้ตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับตรงนี้ครับ ถ้าเป็นของแท้เนี่ย มันจะเหมือนกันไปหมดครับ ครับ องค์ที่หนึ่งองค์ที่สองเนี่ยมันจะเป็นแม่พิมพ์บล็อกเดียวกันครับ ครับ เอาองค์ที่สามเข้าไปใส่ครับ ครับเราคุณครับแต่ขอปรับนิดนึง ครับ ครับ มีเหมือนกันครับมีครับ มีครับลองหลุมตรงนี้ครับ มีร่องหลุมตรงนี้ครับร่องหลุมตรงนี้ครับ ร่องหลุมตรงนี้ครับ แม่พิมพ์เดียวกันเนี่ยก็จะต้องเหมือนกันครับไม่ใช่ เล่นแบบเลอะเทอะไปครับ คนละบล็อกคนละแบบแล้วมาตีเหล้าเป็นพระแท้ อย่างนั้นไม่ใช่ครับนั่นมันเซียนเลอะเทอะครับ ครับทั้งสามองค์ครับเป็น พระรูปหล่อเนื้อเงิน ของหลวงเปิ่นวัดบางพระปี2530ครับ เล่นหาอะไรมันต้องแท้ครับ ครับสามองค์นะครับมีเหมือนกันหมด ครับ องค์ที่สี่ครับ เนื้อเงินองค์ที่สี่ ครับรอคู่ครับ ขอจัดนิดนึงครับ ครับ ครับลองหลุมที่หนึ่ง ลองหลุมสองลองหลุมสามครับตรงนี้ครับ ตรงนี้ครับมีเหมือนกันครับ ตรงนี้มีครับ ตรงนี้ก็มีครับ ตรงนี้ก็มีครับตรงนี้ก็มีครับ ทั้งสี่องค์เนี่ย จะเหมือนกันหมดครับ เพราะมันเป็นตัวบล็อกเดียวกัน แท้เหมือนกัน ครับ เอามาให้ชมเลขสารครับ เล่นของแท้ๆครับอย่าไปเล่นของ ปลอมอุปโลกเล่าพระปลอมเป็นพระแท้เรื่อยเปื่อยไปครับอย่างนั้นไม่เอาครับ ครับ ภาพขยายนะครับ นี่พอดี ผมเอาองค์ที่ห้าผมเก็บได้ห้าองค์ครับ ย่อภาพเลยครับพอดีภาพหลุดครับ ครับ เนี่ยครับก็จะมีเหมือนกันครับ ลองหลุมตัวบล็อกเดียวกันครับ เล่นของแท้ๆครับอย่าไปเล่น ของปลอมอุปโลกเล่าไปเรื่อยเปื่อย เลอะเทอะไปครับ ครับ พระรูปหล่อลอยองค์ หน้าเสือปี 2530 รุ่นนี้ เป็นตัวท็อป ของวงการ พระเครื่องของวัดบางพระเลยนะครับ ที่เล่นหาไม่ยากนะครับสำหรับ รุ่นนี้ครับเนื่องจากว่า ยังมีของหมุนเวียน ให้ชาวพี่น้องวัดบางพระ ได้เก็บสะสมกันนะครับ นิยมครับสำหรับรุ่นนี้ครับ ซื้อง่ายขายคล่องครับสำหรับพระรูปหล่อรุ่นนี้ครับ ครับ วันนี้ผมก็เลยเอาพระรูปหล่อเนื้อเงิน ลอยองค์หน้าเสือของหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระปี 2530 เอามาให้เพื่อน และพี่ๆชาวพี่น้องวัดบางพระชม ของแท้ๆเอาไปเก็บสะสมกันนะครับ ครับส่วนผม ก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าชอบกันเนี่ย ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด ติดตามด้วยนะครับ และก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์เป็น กำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ